สวัสดีครับพี่น้องครับอยู่กับช่องวันหวัง Channel ครับผมเบาเก่งครับ สำหรับมื้อนี้นะครับผมกะ เพิ่งได้กรรไกรมาใหม่นะครับผม กรรไกรตัดแต่งกิ่งครับผม แล้วก็สิพาพี่น้องไปอัปเดตกิ่งตอนผักหวานป่าครับ อ่าตัวนี้ลดราคาพอดีนะครับผม จาก เก้าสิบ กว่าบาทนะครับเหลือแปด แปดสิบเก้านะครับ จาก เก้าสิบเก้า หรือเปล่านี่แหละครับจำไม่ได้ เหลือแปดสิบเก้าบาท เห็นเป็นด้ามเหล็กนะครับผมตัวเก่าด้ามหักครับผม ไม่รู้ว่าสิใส่ได้ดีบ่นะครับเดี๋ยวมาอัปเดตมารีวิวนะครับผม อ่า เด็กการ อ่า นี่ครับมาเบิ่งความคมของบัตรนี่ นี่ครับพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งครับผม รากผักหวานป่าเนาะครับผม ปีนี้ ปลูกปีหกห้านะครับผมอายุสองปีสามปีครับผมสามปีเดี๋ยวตอนกิ่งแล้วครับผม <coughs> ต้นนี้ก็ตอนไปสามกิ่งนะครับเห็นรากแล้วรากนึงนะครับผม ก็รู้สึกใจชื้นขึ้นมาครับผมว่า สามารถ ตอนกิ่งกับพอได้อยู่นะครับผมแต่รากยังมาบ่เยอะ อ่าเป็นกิ่งแรกที่เห็นสภาพรากออกมาดีนะครับ กิ่งก่อนๆที่เคยตอนกิ่งไปกะ รากจะออกมาเซนสองเซนนะครับอันนี้เห็นเป็นสามเซนแล้วนะครับผมเพิ่งออกนะครับผม ใส่เวลาไปเกือบสองเดือนที่กันครับผมช่วงหน้าฝนนะครับที่ตอนกิ่งไป มาลองทดสอบกรรไกรครับผมเปิดแสงยังน้อยโอ้ของใหม่ยังเข่าอยู่ครับผม นี่ครับ กิ่งผักหวาน มันแห้งนะครับบ่รู้เป็นน้ำหยังนะครับ สภาพปลายกิ่งแห้งนั่นนี่นะครับผม นี่ครับกิ่งนี้บ่รู้จะรอดบ่ อ่าแห้งตายนะครับ แห้งแล้วครับกิ่งนี้ นี่ก็แห้งครับผม แห้งตายเป็นแบบนี้นะครับผม อ่าก็ตัดแต่งออกนะครับ กิ่งนั่นนี่นะครับอันนั่นไปนะครับก็น่าจะ แห้งตายขึ้นกันนะครับผม กิ่งแบบนี้นะครับผม ตัดออกเลยดีกว่าครับ โอเค มันกิ่งยังบ่ค่อยสมบูรณ์ครับ นี่ก็แห้ง ครับกรรไกรตัวนี้ก็ถือว่าใส่ได้ดีอยู่ครับผม กิ่งอื่นยังไม่ออกรากนะครับผมพามาเบิ่งกิ่งตอนผักหวานป่ารากเริ่มออกครับผม หลายๆกิ่งที่ตอนไปนะครับผมไม่ว่าจะเป็นบักนาวนะครับ มะนาวแป้นนะครับผม ฝรั่งกิมจูชะอมนะครับออกกิ่งออกรากหมดแล้วนะครับผมจนได้ช่ำถุงแต่ว่าผักหวานของเราเพิ่งออกรากครับผมก็ใส่ระยะเวลาในการตอนพอสมควรนะครับสำหรับการตอนกิ่งผักหวานป่า สัมพอราคาจังสูงนะครับผม นี่ครับผักหวานป่ายอดเหลืองใบใหญ่ โตไวนะครับพันธุ์นี้ ก็เลยตอนตอนกิ่งไว้ครับผม มารีวิวกรรไกรตัดกิ่ง คลิปนี้ก็เอามาฝากเพียงเท่านี้ครับผม เดี๋ยว มาเบิ่งครับว่ากิ่งอื่นๆจะ รอดบอนะครับ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้น้ำเด้อครับผม สวัสดีครับ มามาเบิ่งรากครับ นี่ครับ มันอยากแห้งตาย ตัดแต่งกิ่งต้นไม้กันครับผม ขอให้มีทุกความสุขทุกกิจกรรมวันว่างครับ สวัสดีครับ